สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้เราก็พาเพื่อนๆนะคะมาเที่ยว timtern นะคะ Tintern Abbey นะคะ อันนี้นะคะบรรยากาศรอบๆ Tintern Abbey นะคะก็จะมี บรรยากาศของภูเขานะคะ แล้วก็ บ้านนะคะ ที่อยู่รอบๆถนนนะคะ Tintern Abbey นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแหล่งหนึ่งนะคะของอังกฤษนะคะ เวลส์นะคะ ก็เป็นเมืองที่สวยงามนะคะ เป็น โบราณสถานนะคะที่เขา
She do it?
สร้างนะคะ มาหลายร้อยปีนะคะ อันนี้นะคะเราก็ เดินดูรอบๆนะคะ
I'll be YouTuber now.
ก่อนที่จะเดินไป
I'll be YouTuber now.
ที่ Tintern Abbey นะคะ อันนี้ก็จะมีบ้านนะคะ แล้วก็ร้านอาหารนะคะ gift shop coffee นะ คะ
Be YouTuber now.
ให้ เราได้นั่ง
Love coffee.
กินกาแฟชิลๆนะคะ อันนี้นะคะเราก็เดินนะคะ ไปดูรอบๆบริเวณนะคะ อ้อมรอบนะคะ ก็จะเป็นภูเขานะคะ สวยนะคะ Tintern Abbey ก็จะอยู่ข้างหน้านะคะ อันนี้นะคะก็ พาเพื่อนๆมาเที่ยวนะคะ ชมบรรยากาศสวยๆนะคะ
Oh my god.
เดินไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะมีเป็น บรรยากาศนะคะ รอบๆของภูเขานะคะ แล้วก็ จะมี รถนะคะ ผ่านไปผ่านมานะคะ ก็จะเป็นสนาม เตะบอลนะคะ แล้วก็จะมี จักรยานนะคะ แล้วก็มอเตอร์ไซค์นะคะ เขา เดินออกกำลังกายนะคะ แล้วก็ วิ่งออกกำลังกาย แล้วก็ปั่นจักรยานนะคะ แล้วก็มีฮาร์เลย์นะคะ เนื่องจากเป็นวันอาทิตย์นะคะ เป็นวันหยุดวันพอดีนะคะ ก็จะทำกิจกรรมนะคะ พาลูกๆนะคะ พาครอบครัว
Don't do terrible.
มาทำกิจกรรมนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงใบไม้ร่วงนะคะ รอบทางก็จะสวยงามนะคะ สีสันเต็มที่ นะคะ
Why we can I choose this and
สวยงามมากจ้า
not move?
Huh? Because you not turn stabilization on.
What's the sunrise?
There's option in the video recording.
เดี๋ยวนี้นะคะ บรรยากาศดีนะคะ
So when you move, it stays still.
เราก็ ชอบนะคะ วันนี้อากาศไม่ค่อย
And not go boom, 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 boom.
หนาวเท่าไหร่นะคะ เย็นๆนะคะ แบบ พอดีนะคะ แต่ต้องใส่ เสื้อคลุมนะคะ
But
เพราะว่าถ้า
they call
ไม่ใส่ก็หนาวเหมือนกันนะคะ
the cancel or Abby?
This is Tintern Abbey.
Tintern Abbey.
อันนี้ก็จะเป็นอาบี้นะคะ
Abbey.
ตรงที่เขาประกอบพิธีกรรมทางศาสนาของเขานะคะ ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็น่าจะประมาณหลายร้อยปีนะคะ ไม่ได้ดูข้อมูลใน จุดนี้นะคะ
Tintern Abbey.
แต่ก็
Old.
เป็นเมืองที่เก่าแก่เนาะ
Or
แล้วก็วัสดุในการก่อสร้าง ก็คือ
body?
จะพังลงบ้างนะคะแต่ก็ยังมีเค้าโครงนะคะ
No, it looks like sandpit.
Why the cover?
ที่สวยงามนะคะ เราก็เดินดูรอบๆนะคะ บรรยากาศดี
Yeah.
กาแฟก็โอเคนะคะ เหมาะในการเดินเล่นนะคะ เดินชมบรรยากาศนะคะ รอบๆก็จะสวยนะคะ แล้วก็จะมีภูเขาอ้อมรอบนะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงดอกไม้ร่วง ใบไม้ร่วงนะคะ ก็จะบรรยากาศดีมากนะคะ อันนี้มาถึงแล้วนะคะ สวยงาม จ้า
Can't go in some of it anyway.
Huh?
ถ้า เพื่อนๆนะคะ มีโอกาสมาเที่ยวเวลนะคะ
You can't go in that one. There's scaffolding all over it.
ก็เทน เทนอาบีนะ
Building work.
Yeah,
คะ ก็ไม่ พลาดนะคะ
they can't go and the outside.
เป็นเมือง
Oh, yeah.
I think the upset.
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่ง หนึ่งนะคะ
You probably go in one or two rooms.
ที่สวยงามนะคะ
That's it.
รอบๆก็จะมี
Because look, that's gated off.
พวกช็อปกาแฟทุก
That one there's got scaffolding, so you won't be allowed in there.
อย่างนะคะให้เรา ได้
Huh?
รับประทาน นะคะอาหารทุกอย่างนะคะ
You're not allowed in by here.
ร้านอาหารทุก
And they're going to charge you for it,
อย่างเลย จ้า
so you can't go in.
สวยงามค่ะ